อุ้ย อยากเฮ็ดบ่ ทดสอบบ่ อันนี้เขาใช้คนเดียว เขาไม่ใช้สองคน ไม่เชื่อไม่ทักหัว อ้อมมาทางด้านนี้ก็ได้ ประชาชนก็ทำเหมือนกัน <laughs> ทำไมถึงจะไม่กล้าพูดเลย
เรื่อย
มันไม่ติด มันไม่ติด รู้ไหมว่าเสียงมันดังว่าไง Fuck you fuck you fuck you มันดังว่างี้
คิดเอง
ฟังดีๆ Fuck you fuck you fuck you fuck you ใช่ไหม ฟังดีๆ
ครับเลื่อยมืออีหลีป่ะ
เขาเคยทำมาตั้งแต่สมัยเป็นโยมแล้ว ใช้เลื่อยละชื่ออันนี้เขาเรียกว่าเลื่อยอะไรนะ
ไม่รู้จัก
เลื่อยกงจง หลวงพี่เคยทำตั้งแต่เป็นโยมแล้ว เลื่อยคนเดียวอ่ะ นั่น
ถึงมาจะคน ถึงมาเรื่อยใหม่จะคน
มีแม่
แม่คนเดียว
มีแม่มีหลวงพี่มี ไอ้หำน้อยแล้วก็ต้องแล้วก็ ไอ้เพิ่ม
ทำไมไม่ทำช่วยกันล่ะ
ไอ้หำน้อยมันก็ขาไปสองท่อนแล้วของหลวงพี่ก็ท่อนหนึ่งอันนี้ทีของต้องนี่นี่ รอคิวอยู่นี่ ก็เลยถ่ายรูปให้ คุณยายจอมพลัง กับต้องจอมพลัง
กองดึงกองลงเจ้าเออดึงเลือดกองลง ที่ส่งหน่อยนะ
ก็ย้อนฝนตก ถ้าฮู้ว่าจั่งซี้มาแต่งตั้งแต่โดนแล้วล่ะ แต่งแล้วฝนตก มาดูคุณยายจอมพลัง บักลึกลับมันก็สิจ่มละบาดนี้ <laughs> เบิ่งเอาเด้อลึกลับ <laughs> เนี่ยจอมพลังอันนี้นี่ ไอ้ต้องลาวก็จอมพลัง
กองลงไป เออ
เอ๊ะ อ่านี่
กลับไป เบิ่งมันทางหน่อยๆ ก็เลือดออก
ดูดกินเลือดเจ้าของ จั่งเซาไว แล้วก็จั่งใส่ยา
จั่งใด ลองไปทางพุ่นบ่จั่งใด
ดึงออกก่อนก็ได้
ลงนี่เลยนี่ นี่
โอ้ย นี่ตัดเอาแต่งานี่ออกนี่
มันลีกๆๆ กัน
สองงาหน่อยนี่
ให้เขาทำคนเดียวก่อนแม่ ให้บักน้อยๆ มันจะผู้เดียวก่อนนั่น น้ำหวานบ่ได้เอาลงมา แล้วนี่มันจะ 6 โมงแล้วนี่
ตัดสองเส้นมันสั่นก็บ่ขาดง่ายละ
อุ้ย เรือเด้ ขาดหลายท่อนเลยล่ะ
ขาดอยู่นะ เฮ็ดยาก